เคยถามตัวเองไหมครับว่าอะไรกันนะที่มันสามารถผลักดันให้คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยลุกขึ้นมาตั้งตนเป็นศาลเตี้ยได้ วันนี้เราจะมาผ่าตัด เอ้ยชำแหละเรื่องราวทางจิตวิทยาสุดระทึกกันครับ เป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง การชักจูง แล้วก็การพิพากษาคนอื่นด้วยกฎของตัวเอง เอาละครับ ไปเริ่มกันเลย
คืนนี้ฉันจะถูกฆาตกรรม โอ้โห เปิดเรื่องมาด้วยประโยคที่น่าขนลุกขนาดนี้ มันดึงเราเข้าไปสู่ปริศนาความเป็นความตายแบบทันทีทันใดเลยใช่ไหมครับ คำถามก็คือ ใครเป็นคนพูดประโยคนี้ แล้วใครกันล่ะคือฆาตกร
คือเพื่อที่จะเข้าใจปริศนานี้นะครับ เราต้องไปทำความรู้จักกับตัวละครเอกของเรากันก่อน เธอคือผู้หญิงคนหนึ่งครับที่กำลังพยายามวิ่งหนี วิ่งหนีเงาอดีตที่อันตรายของตัวเธอเอง และนี่ก็คือมิลลี่คาราเวย์ครับ ชีวิตของเธอเนี่ยต้องบอกว่ามันซับซ้อนแล้วก็ขัดแย้งกันเองสุดๆเลย คือด้านหนึ่งเนี่ยนะเธอมีประวัติอาชญากรรม แถมยังอยู่ในช่วงทัณฑ์บนอยู่เลย แต่อีกด้านหนึ่ง เธอดันเป็นนักศึกษาด้านจิตวิทยาสังคม แล้วก็มีสัญชาตญาณอยากจะช่วยเหลือเหยื่อความรุนแรงฝังลึกอยู่ในใจเลยแหละครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะอดีตของเธอเองเนี่ยแหละ ที่เคยพยายามจะช่วยคนอื่น จนตัวเองต้องติดคุกมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยเธอเลยแค่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่จริง ๆ จังๆสักที
แล้วเหมือนโชคจะเข้าข้างครับ โอกาสนั้นก็มาถึงจริง ๆ ในรูปแบบของงานแม่บ้านที่ได้อยู่ประจำในเพนท์เฮาส์สุดหรูใจกลางแมนฮัตตันเลยนะ โอ้โห มันดูเหมือนจะเป็นงานในฝันชัด ๆ เลยแหละครับ ที่จะทำให้เธอเนี่ยสามารถทิ้งปัญหาทุกอย่างไว้ข้างหลังได้สักที
แต่ว่าแน่นอนครับ เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้น มันมีสัญญาณแรกที่บอกว่าที่นี่มีบางอย่างผิดปกติมากๆเลย ก็คือภรรยาของเจ้าของบ้านที่ดูป่วยแล้วก็ลึกลับคนนั้น เธอเป็นใครกันแน่ แล้วทำไมถึงถูกขังเอาไว้ในห้องนอนแขก
และก็จากจุดนี้เองครับที่เพนท์เฮาส์ในฝันเนี่ยมันเริ่มจะค่อยๆ กลายเป็นฝันร้ายขึ้นมาทีละนิดๆ ความตึงเครียดมันก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมิลลี่เริ่มค้นพบเบาะแสที่มันน่าขนลุกมากขึ้นทุกวันทุกวัน
คือความน่ากลัวเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบตูมเดียวนะครับ แต่มันค่อยๆ คืบคลานเข้ามาอย่างเป็นระบบเลย เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ที่ได้ยินเสียงคนร้องไห้ดังมาจากหลังประตู พอวันที่ เจ็ด ก็ได้เห็นรอยฟกช้ำบนใบหน้าของเวนดี้เป็นครั้งแรก วันที่ สิบสอง เจอชุดนอนเปื้อนเลือด จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบ ที่ได้เห็นการทำร้ายร่างกายกันจะๆต่อหน้าต่อตาเลย จากที่เคยแค่สงสัย มาถึงตอนนี้มิลลี่มั่นใจแล้วครับ ว่าเธอกำลังอยู่ท่ามกลางการทารุณกรรมที่น่าสยดสยอง
แล้วคำพูดของเวนดี้เองเนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกสิ้นหวังเข้าไปอีกครับ เธอบอกว่า คุณไม่รู้จักดักลาส คุณไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนยังไง การหนีจากเขาไปน่ะ มันไม่ใช่ทางเลือก โอ้โหคำพูดนี้มันวาดภาพสามีของเธอให้กลายเป็นปีศาจที่ไม่มีทางหนีพ้นได้เลย และด้วยอดีตที่มันฝังใจของมิลลี่เนี่ยแหละครับ มันเลยผลักดันให้เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอคิดว่าเธอต้องหยุดเรื่องนี้ให้ได้ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของจุดจบ เธอลงมือฆ่าผู้ชายที่เธอเชื่อว่าเป็นปีศาจร้าย เปลี่ยนสถานะตัวเองจากแม่บ้านกลายเป็นผู้พิพากษา ด้วยความเชื่อที่ว่าเธอกำลังช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งอยู่ แต่แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันก็พลิกกลับตาลปัตรแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยครับ การกระทำที่มิลลี่คิดว่าเป็นการช่วยเหลือ จริง ๆ แล้วมันกลับกลายเป็นกับดักที่ถูกวางเอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ความจริงสองชุดถูกสร้างขึ้นมาอย่างน่าขนลุกเลยครับ ในโลกของมิลลี่เนี่ย เวนดี้คือภรรยาที่น่าสงสารที่ถูกทำร้าย แต่ในเรื่องเล่าที่เวนดี้บอกกับตำรวจ มิลลี่กลับกลายเป็นชู้รักที่หมกมุ่น แล้วก็เข้ามาทำลายครอบครัวคนอื่น ของขวัญที่ดูเหมือนจะเป็นหลักฐานการทำร้ายร่างกาย กลายเป็นของแทนใจไปซะงั้น การฆ่าเพื่อป้องกันตัวถูกบิดเบือนให้กลายเป็นการฆ่าเพราะความหึงหวง ทั้งหมดนี้มันคือแผนการหักหลังที่เลือดเย็นมากๆ แล้วก็มาถึงจุดหักมุมที่ทำให้เราช็อกตาตั้งเลยครับ เมื่อข่าวในทีวีเนี่ยเผยให้เห็นใบหน้าของดักลาสแกริกตัวจริง ซึ่งไม่ใช่ผู้ชายคนที่มิลลี่เพิ่งจะฆ่าไป ทุกอย่างที่มิลลี่เคยเชื่อ พังทลายลงในพริบตาเดียวเลยครับ เธอกำลังถูกจัดฉากให้เป็นฆาตกรที่ฆ่าคนแปลกหน้า เอาละครับ เรามาย้อนดูเรื่องราวทั้งหมดกันอีกทีดีกว่า เพื่อที่จะเปิดโปงแผนการสมคบคิดทั้งหมดเนี่ย จากมุมมองของคนที่วางแผนตัวจริงกัน นี่คือแผน สี่ ขั้นตอนสุดเลือดเย็นของเวนดี้ครับ อย่างแรกเลยนะ หาเป้าหมายเป็นผู้ชายรวยๆ แต่ชีวิตคู่ไม่มีความสุขอย่างดักลาส สอง. สร้างเรื่องชู้สาวขึ้นมาเพื่อบีบให้ดักลาสเนี่ยขู่จะหย่า แล้วก็ใช้สัญญาก่อนสมรสที่เข้มงวด สาม. ก็ไปร่วมมือกับชู้รักของตัวเอง ให้มาปลอมตัวเป็นดักลาส แล้วก็สร้างสถานการณ์ทำร้ายร่างกายปลอมๆขึ้นมา และ สี่ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการล่อแพะรับบาปที่สมบูรณ์แบบอย่างมิลลี่ ให้เข้ามาลงมือฆ่าคนแทน เพื่อที่ตัวเธอเองจะได้ทุกอย่างไปครอง เอาละครับ ทีนี้เราจะพักเรื่องการเล่าเรื่องไว้ก่อน แล้วมาสู่การวิเคราะห์เชิงจิตวิทยากันบ้าง เพื่อที่จะสำรวจให้ลึกลงไปว่า ไอ้พลวัตที่มันซับซ้อนที่ทำให้การหลอกลวงครั้งนี้มันสำเร็จได้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับ ก็คือหลักจิตวิทยาที่เรียกว่าการควบคุมบงการหรือ coercive control ครับ มันคือการใช้พฤติกรรมข่มขู่ทำให้รู้สึกอับอาย หรือทำให้กลัวเพื่อที่จะควบคุมคนอื่น แต่ที่น่าทึ่งในเรื่องนี้ก็คือเวนดี้ไม่ได้ถูกใครควบคุมเลยนะครับ เธอต่างหากที่เป็นผู้ควบคุมที่สวมบทบาทเหยื่อได้อย่างแนบเนียนมากๆ เพื่อชักจูงให้มิลลี่ทำตามแผนของเธอทุกอย่าง คำถามก็คือ แล้วทำไมต้องเป็นมิลลี่ล่ะคำตอบมันอยู่ในตัวตนของเธอเองเลยครับ อดีตที่เคยพยายามจะช่วยเหยื่อของเธอเนี่ย มันสร้างปมที่เรียกว่าผู้ช่วยเหลือ หรือ Savior Complex ขึ้นมาในใจทำให้เธอทนไม่ได้จริง ๆ เวลาเห็นใครถูกรังแก ประวัติอาชญากรรมของเธอก็ทำให้เธอกลายเป็นแพะรับบาปชั้นดี ที่ตำรวจจะไม่มีวันเชื่อคำพูดของเธอ และที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ความรู้ด้านจิตวิทยาสังคมของเธอนี่แหละครับ ที่กลายเป็นดาบสองคม มันทำให้เธอมองหารูปแบบพฤติกรรม ซึ่งมันก็คือสิ่งที่เวนดี้จงใจสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกับดักที่สมบูรณ์แบบนั่นเอง
มาถึงคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ ทำไมล่ะ ทำไมเราถึงเอาใจช่วยฆาตกร ในทางจิตวิทยาแล้วเนี่ย ตัวละครแบบมิลลี่อ่ะเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบของผู้ช่วยให้รอดสาย dark หรือ Dark Savior ครับ คือเป็นฮีโร่ที่ใช้วิธีการนอกกฎหมาย หรือวิธีการที่รุนแรง เพื่อสร้างความยุติธรรมในแบบฉบับของตัวเอง ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไปกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างในใจเราทำให้เรารู้สึกพอใจหรือสะใจ ที่ได้เห็นความยุติธรรมแบบตาต่อตาฟันต่อฟันมันเกิดขึ้นจริง ๆ
แต่ว่าจุดหักมุมสุดท้ายของเรื่องนี้มันกลับพลิกทุกอย่างอีกรอบครับ ความจริงก็คือมิลลี่สงสัยมาตลอด เธอรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นตัวปลอม และเธอก็รู้ด้วยว่าเวนดี้กำลังค่อยๆ วางยาสามีตัวจริงของเธอด้วยยาโรคหัวใจอยู่ ใช่แล้วครับ มิลลี่ไม่ใช่คนโง่ที่ถูกหลอก แต่เธอคือผู้ล่าที่กำลังเล่นเกมยาว รอจังหวะของตัวเองเพื่อที่จะจู่โจมกลับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกสรุปด้วยคำพูดสุดท้ายที่ฟังแล้วแบบขนลุกเลยครับ เธอประเมินคนที่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ต่ำเกินไป นั่นก็คือฉัน ประโยคนี้มันทำให้เราต้องย้อนกลับไปถามตัวเองใหม่ทั้งหมดเลยนะครับว่า ตกลงแล้วใครกันแน่คือเหยื่อ และใครกันแน่คือผู้ล่าตัวจริงในเรื่องนี้